ร็อกเกอร์ใจสั่งมาเสก โลโซตื่นเต้นสุดๆ หลังได้กลับมาถ่ายมิวสิกวิดีโออีกครั้งในรอบ 3 ปีกับเพลง พ่อฉันเป็นตำรวจ ซึ่งแต่งขึ้นขณะกำลังรักษาตัวอยู่ที่สถาบันธัญรักษ์ พร้อมถือโอกาสเปิดใจหลังเซ็นสัญญากลับสู่ชายคาแกรมมี่ให้ได้ทราบกันด้วยละค่ะ
ก็ดีผมก็มีความคิดว่าก็ยังไงก็ต้องอยู่ที่นี่อยู่แล้วเพราะว่าผมเองก็เกิดแล้วก็เติบโตที่แกรมมี่นะฮะอาจจะมีเรื่องทะเลาะกันบ้างอะไรบ้างเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาก็เหมือนกับ ผัวเมียกันอยู่ด้วยกันก็ทะเลาะกัน
ค่ะเซ็นไปกี่ปีคะครั้งนี้
ฮะ อ๋อเราไม่ได้เซ็นเป็นปีเราเซ็นร่วมธุรกิจกันยาวเลย คือผมก็มีบริษัทของผมคือโลโซเอนเตอร์เทนเมนต์เนี่ยดูแลเรื่อง management ดูแลเรื่องศิลปินแล้วก็จะมีศิลปินในค่ายด้วยแล้วก็แกรมมี่ก็จะดูแลเรื่องการค้าขายนะฮะเรื่องการตลาดช่วยๆกัน
นอกจากจะเตรียมเขียนอัลบั้มเต็มออกมาให้สาวกโลโซได้จับจองกันแล้วนะคะ ร็อกเกอร์คนดังยังเตรียมเหินฟ้าไปทัวร์คอนเสิร์ตที่ยุโรปในกลางเดือนนี้อีกด้วย ส่วนเรื่องสุขภาพก็ยังต้องเข้ารับการ recheck ร่างกายที่สถาบันธัญรักษ์อีก 2 ครั้ง ก็จะเสร็จสิ้นกระบวนการบำบัดแล้วละค่ะ